ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Genshin Impact ทุกท่านกันด้วยนะครับ นี่ครับผมก็จะมาสอนอ่าวันนี้เนี่ย บอสใหม่เปิดแล้ว ผมก็จะมาสอนอ่า วิธีสู้บอสใหม่กันเลยเนาะ อะไรวะพะนะนู่นลาเซอร์ ก็ไม่ต้องพูดเลยเนาะไปกันเลยดีกว่า ตามจริงบอสใหม่เนี่ยมันไม่ได้สู้ยากอะไรหรอกนะ แต่มันก็ ค่อนข้างมีความยาก อะไรของกูเนี่ย ช่วงแรกของบอส โอ้ยจะอึก
姿を見せよ。
ช่วงแรกของบอสเนี่ย เราต้องกอบโกยให้เยอะที่สุดเลยเว้ย เป็นช่วงที่บอสเนี่ยค่อนข้างที่จะ อ่ากระหลงโป้งนิดนึง นี่ฟันสามครั้ง อ๋อโอเคหนึ่งครั้ง ถ้านั้นแค่เลี่ยงออกมา อันนี้เป็นห้าอ่า skill ปึ๊บปึ๊บ อ่า ที่มันจะเอาโล่ติดตามเรา แล้วก็จะตามระเบิดเรา และส่วนอันนี้ถึง phase ที่สองเรียบร้อยแล้ว มันก็จะมีท่าที่รำคาญที่สุด ไม่โคตรน่ารำคาญในท่าเนี้ย อันนี้พยายามดูร่างจริง อันนี้แค่ดูด ร่างแยกจะฟันไกลกว่าร่างจริง แต่ร่างแยกไม่มีการดูด แล้วเราก็ไม่ต้องพุ่งไปหาร่างจริง เพราะมันจะดูดเราเข้าไป แล้วมันก็จะฟันเรา อันนี้ฟันสามครั้ง แต่มีร่างแยกมาผสมด้วย ร่างอ่าตอน เอ้ย อันนี้ ระวังนะ ถ้าอยู่ไกลมันจะที่สุดท้ายมันจะพุ่งมา
断罪の名によ。
แล้วเคยจริงก็จะเหลือแค่เลือดแค่นั้น
後退するのも作戦の一つ。
โอเค เมื่อกี้คล้ายกับท่าอ่าดูดนั่นเนาะ ฟันเป็นคลื่นหรือเปล่า โอเค อันนี้ดูธรรมดา พยายามดูด้วยนะว่า
いざ
มีความกวนตีนบอสแหละ ปึ๊บ
姿を見せよ、オーズ。ろくさんゼロはち式ユニット。
อันนี้คอยโล่ติดตามเราแค่นั้น
いざ、風よ。
ที่ผมไม่แนะนำให้เอาระยะไกลไปตีเนี่ย
私に答えるのだ。
เพราะว่ามันสามารถกางโล่บล็อกเราได้เว้ย เป็นไง โคตรเชี่ยเลยนะ แต่มันบล็อก อันนี้ฟาด อันนี้ก็ค่อนข้างกวนเหมือนกันนะ
断罪の名において。
อันนี้ทำอะไร โอเค ช้า
またか。
吸引テスト開始。
วันนี้ชาร์จ พยายามดูดีนะ พยายามหันไปที่ตัวมันตลอด ถึงแม้จะมันทำไม่ได้ก็ตามครับ ถ้าคอสเตมิน่า แล้ว นี่ฟัน ดูดฟัน อันนี้ไม่รอด โอเค รอดได้ไงวะ
ろくさんゼロはち式ユニット。
อันนี้กลางโลกติดตามตัวเรา
瞬く間に。
อ่า เมื่อกี้บอสมันชก มันไม่ใช่มันชก วันนี้ดูด เมื่อกี้บอสเนี่ยมันกำหมัดขึ้นมา ที่หมัดที่คือข้างซ้ายอะที่ไม่ได้ถือดาบ พยายามเอาที่ตัวบอสอันนี้ฟันไปพืช ลบไปพืช โอ้โห โดนหนึ่งอันตอนแรก
吸引テスト開始。
อ้าว ลืมลดต้านทาน อันนี้ เสียบ โอเค อันนี้ อู้ หลบให้ไว คือมันต้องประคอง stamina เพื่อหลบตลอด เพื่อชิงจะชาร์จตีตลอดไม่ได้ อันนี้ปล่อยโล่ อันนี้ดูร่างหลัก โอเค ถ้าเห็นมันชาร์จให้ดูร่างรองว่าเราอยู่ใกล้ไหม ไม่ถึงภาพองศา ว่าเราอยู่ใกล้มันหรือเปล่า ผมอาจจะเสียเลือดนิดหน่อยนะ ไม่ อ่า แต่ตอนแรกเนี่ยไม่นิดหน่อยเลย เพื่อชิงต้องจำเป็นต้องใช้ฮิวของซีน อันนี้ให้ทัน รอบสองจะมาช้ากว่ารอบแรกให้แดด ถ้าไม่มีพลังงานคือจบ โอเคดูด แปะนก
断罪の名において
เขาสวยๆไปหนึ่งทีดิ
ろくさんゼロはち式。
โอเคไม่ละ นี่ฟันไปขึ้น ไม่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 
油断した。ま、
เกลียดไอ้ท่านี้ที่สุดเลย เพราะว่ามัน ถ้ามันโดนรอบแรกแล้วอะรอบสองรอบสามอะแต่รอบสุดท้ายมันจะไม่โดนเลย เออ ซึ่งไอ้ท่าเมื่อกี้ มันจะมีสัญญาณบอกที่ค่อนข้างกวนตีน นั่นก็คือร่างแยกของมันอะจะฟันมาก่อน
いい天気ね。仕事も一段落したし、
แล้วร่างหลักเป็นฟันตามไง
買い物にでも行こうかしら。
ซึ่งมันระยะเวลาห่างกันอะ มันไม่กี่วิหรอก ไม่ถึงวิด้วยซ้ำอะ หรือไม่ หรืออาจจะประมาณสักสองวิ แต่ถ้ามันมีจังหวะใดจังหวะหนึ่งเนี่ย ที่เราไปยืนระหว่างไอ้สองตัวนั้นอะ นั่นคือชิบหายครับ เออ บอสใหม่ก็ไม่ได้ มันหลบยากอะ เออ ท้าทายดีแต่มันก็มีแอบกวนตีนอะ มีแอบกวนตีนให้หัวเสียอะ เราต้องพยายามมาประคองหน้าแดด นู่นนี่นั่นเนาะ ส่วนระยะไกลเนี่ย พวกตัวธนูเลยเงี้ย
交代するの。
ตัวธนูที่โจมตีปกติ หรือไม่ก็ตัวสื่อเวท สื่อเวทนี่ก็ใช้ได้นะ แต่ธนูผมไม่แนะนำอย่างมาก ขนาดนกของฟิตอะที่คอยจิกนะ แม่งเอาโล่กันได้อะ เดี๋ยวแปะไฟฟ้ามันก็ เอ้ยแปะไฟฟ้าได้ เออ แค่แปะได้ แต่ damage ทำไม่ได้ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรแหละ อืม เป็นแค่ มาตีกระสอบทราย ไม่ใช่ มาสอนตีกระสอบกระสอบทราย อ่า อย่าเรียกว่ากระสอบทราย ให้เรียกว่าตัว test damage ตัวใหม่เนาะ เออ แล้วก็มีกิจกรรมของรางวัลให้ด้วย ตามจริงเราทำแค่สู้บอสสามครั้งจบแค่เนี้ยแนะนำนะ ฮะ อ๋อ ส่วนไอ้เนี้ยโจมตีระยะไกลอาจทำให้
油断した。
ก็คือ ถ้าผมคิดไม่ผิดนะ ต้องอย่าโจมตีระยะไกล ต้องอย่าไม่สิ ต้องอย่าให้มันกางโล่ขึ้นมากันการโจมตีระยะไกลอะ ซึ่งทีมนี้มันทำไม่ได้ ทีมที่ผมเล่นเนี่ย ก็คือมีนกของฟิต ซึ่งผมไปบอกไปแล้วว่า นกของฟิตเนี่ย มาโดนกันได้ ซึ่งผมก็สปอนนกแล้วมันก็กันรัวๆเลย ส่วนเคอร์ชิงเนี่ย ตอนปามีด จะโดนกัน แต่ตอนเข้าไปตีไม่กันไม่กันนะ มันจะกันเฉพาะ damage ที่เป็นระยะไกลที่ไม่ใช่สื่อเวทอะ ที่ธรรมดาเนาะ อืม ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคน แล้วก็ หวังว่า อ่า ความจำจะไม่เต็มนะ <laughs> เออ เพิ่งอัดไป เพิ่งอัดคลิป สี่สิบ นาทีไป คิดว่าความจำคงไม่เต็มนะ ต้องรีบจบแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรละ เอาไว้เจอกัน คลิปต่อไป สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ
交代するのも作戦の一つ。
เออ หอยอ่ะ เปิดให้เก็บแล้วนะ หอยบาบาร่า หมายถึงหอย skin บาบาร่านะ เปิดให้เก็บสี่อันสุดท้าย น่าจะแล้ว ผมเก็บมาสองอันแล้ว นี่เหลืออีกสองอันที่ผมจะไปนั่งเก็บใน live stream ของวันนี้เนาะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า